สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง Miss พรมแสงสำหรับวันนี้เราก็จะมา เอสอาร์ กันค่ะ นี่คือ เอสอาร์ ที่เรามากันนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็เลยมา เอสอาร์ ฉบับของตัวเองนะคะ หวังว่าทุกคนชื่นชอบกันนะคะ ถ้าคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเรานะคะ รับรองว่าทุกคนไม่ผิดหวังนะคะ ตอนนี้เราก็มา เอสอาร์ ของเรานะคะ โซนต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นโซนแบบนี้นะคะ นี่คือโซนของใช้ต่างๆนะคะ มีผ้าเช็ดชู่ แล้วก็มีสำลีต่างๆแบบนี้นะคะ นี่สำลีก็ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็มาดูสำลีกันนะคะ ว่าเราจะเอาสำลีแบบไหนนะคะ เอาไว้เช็ดหน้าทำความสะอาดหน้าของเรานะคะ นี่อันที่สองนะคะ เมื่อกี้สีชมพู อันนี้ก็สีฟ้านะคะ เราก็เลยมาลองดูนะคะว่าเราจะเอาสีไหนนะคะ อันนี้คืออันที่สามนะคะ อันใหญ่นะคะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อนะคะ ว่าจะซื้ออันไหนนะคะ อันเล็ก อันใหญ่ หรือว่าอันกลางนะคะ เราก็เลือกซื้ออยู่นะคะ เลือกอยู่นะคะว่าจะเลือกแบบไหนนะคะ นี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ เราก็เลยมาลองเลือกดูค่ะสำลีของเรานะคะ เรากำลังเลือกสำลีอยู่นะ ว่าจะเอาราคาไหนนะคะ กำลังเลือกอยู่เลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยนะคะ เราก็เลยได้แล้วนะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ต่อไปโซนต่อไป โซนต่อไปก็จะเป็นขนมต่างๆนะคะ เราก็เลยมาลองซื้อขนมของเรานะคะ ที่เราเลือกก็จะเป็นปลาเส้นนะคะ หรือปลาทาโร่ของเรานั่นเอง 1 ชิ้นนะคะ ราคา 18 บาทค่ะ กำลังเช็คเงินอยู่ค่ะ เช็คราคาอยู่ว่าขนมที่เราซื้อราคาเท่าไหร่นะคะ ขนมต่อไปนะคะ ขนมต่อไปของเรา เราก็จะมาลองดูนะคะ ว่าจะเลือกซื้อขนมอันไหนนะคะ ขนมต่อไปก็เป็นเลของเรานั่นเอง เลรสไข่เค็มต่างๆนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นขนมต่างๆนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ ขนมต่างๆ น่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็เลยมาลองคิดเงินดูนะคะ ว่าเราซื้อไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ เพราะว่างบของเรามีจำกัดนะคะ งบของเรามี 500 บาทนั่นเอง หวังว่าทุกคนชื่นชอบนะคะ กำลังเลือกซื้อหา ขนมต่างๆอยู่ค่ะว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ชิ้นต่อไปก็เป็นนี่คุกกี้ของเรานั่นเอง คุกกี้สับปะรดนะคะเมื่อกี้นะคะ ในราคา 20 บาทนั่นเองค่ะ นี่น่ารับประทานมากนะคะ เราก็กำลัง เช็คอยู่นะคะว่าทั้งหมดที่เราซื้อเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือแม่เรานะคะ เมื่อกี้ที่ถ่ายคือแม่เรา ต่อไปโซนต่อไปค่ะ โซนต่อไปก็เป็นน้ำของเรานี่เอง น้ำเอส ของเรานี่เองนะคะ เอสเพลนะคะ เป็นสีแดงนะคะ รสสตรอเบอรี่นะคะ เราก็เลยมาลองดูนะคะว่าเรา จะเอารสไหนนะคะ ก็เลยเลือกไม่ถูกนะคะว่าจะเอารสไหนดีนะคะ มีให้เลือกหลายรสชาติเลยค่ะ เลือกได้แล้วนะคะ เป็นลิ้นจี่นะคะ เอส รสลิ้นจี่นะคะ ต่อไปก็เป็นโซน ต่างๆนะคะ มีโซนโอวัลติน โซนต่างๆด้วยนะคะ เราก็เลยมาซื้อของของเรานะคะ เราก็ได้ ซีเรียลมาแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็คือ ขนมต่างๆนะคะ น่ารับประทานทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็คือแม่ของเรานะคะ แม่ของเรากำลังเลือกซื้อ ของเหมือนกันนะคะ ในงบ 400 บาทนั่นเอง ส่วนเรา อยู่ในงบ 500 บาทนะคะ แล้วก็ได้หลายอย่างแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็ จะกลับบ้านแล้วนะคะ ของที่เราได้ทั้งหมด ก็ครบแล้วนะคะ ในราคา 500 บาทนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นป้าย เอสอาร์ ซุปเปอร์มาเก็ต ของเรานะคะ เราก็เลยมาประจำทุกเดือนของวันที่ 1 หรือวันที่ 2 ของเรานะคะ นี่คือบริเวณรถต่างๆของเรานะคะ ก็เป็นรถต่างๆของเรา แบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นรถ มอเตอร์ไซค์ของเรานะคะ เราก็เลยว่า มาถ่ายบริเวณนี้ให้ดูนะคะ ต่อไปเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ ถ้าคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกับช่องเรานะคะ รับรองว่าทุกคนไม่ผิดหวังนะคะ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ จะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บริเวณ เอสอาร์ ของเรานั่นเอง ฝากติดตามกำลังใจกับช่องเราต่อไปด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย